สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อเช้านี้ครับก็เหมือนเดิมครับมีลูกค้าทางไกลจากอำเภอสังขบุรีครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง โตคูต้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับ เป็นรุ่นเอ่อเครื่องยนต์ สิบห้าจุดห้า แรงนะครับผม เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ นี่ครับกล่องครับ ตัวนี้ก็แถมมูเล่หน้าสีมาให้ด้วยนะครับมูเล่หน้าสีนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นตาไฟหน้านะครับ ตาไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมกับไฟหลีด้านข้างนะครับนี่ไฟหน้าอันนี้เป็นไฟหลีนะครับทั้งสองทางครับ ตัวเครื่องยนต์ก็มีมอกนะครับรับรอง ผ่านมาตรฐานเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ นี่ครับโตคูต้านะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับสิบห้าแรง เดี๋ยวช่างทำการเติมน้ำมันเครื่องเลยครับ เติมน้ำมันเครื่องกันเลยครับ มันเครื่องทางร้านก็ ทางร้านเป็นคนแถมให้นะครับน้ำมันเครื่องนี้ไม่ได้แถมมากับตัวเครื่องยนต์นะครับ ทางร้านเป็นคนแถมให้นะครับ ตัวน้ำมันเครื่องนี้ก็จะไม่ได้เติมใส่ในกรองอากาศด้านหลังให้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ ทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องนี้ใส่ไว้ในลังให้นะครับ เพราะว่าเวลาขนส่งทางไปรษณีย์ น้ำมันเครื่องอาจจะหกหรือไหลออกมาได้นะครับ เราก็เลยไม่ได้เติมใส่ให้ครับ แต่ในเครื่องนี้เติมเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปเติมอีกนะครับ เดี๋ยวบาด เติมเติมน้ำครับปรุงกันสนิมนั่น ยกลงไตเลยก็ได้ ได้เดี๋ยวกองมันจะเปียกของเขาฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเติมน้ำครับเติม ผงกันสนิม เติมน้ำมัน ดีเซล วี เจ็ด บาเดี๋ยวยกยกลงไตเลยก็ได้ มันสิเปียกไหม ใจเปียกเด้อ ใจบ่ คอยเล่น นี่ครับกล่องเครื่องยนต์นะครับ ผ่านมาตรฐานนะครับอุตสาหกรรม บกรับรองครับ ลูกค้าก็จะเอาไปใส่รถรถรถอีแตนนะครับ เป็นสินค้าขายดีประจำร้านนะครับ เครื่องยนต์สิบห้าแรง อ่าเดี๋ยว สักครู่มาเติมน้ำมันกันครับ น้ำมันเครื่องเอ้ยน้ำมันดีเซล บี เจ็ด ติดปะ
บ่บ่บ่
ติดปะ
เอาไป
ฮะ
เดี๋ยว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 กำลังเบิ่งเครื่องหยอดเขาอยู่ไอ้หน้าไอ้เขา
โอเคครับ ตัวนี้ก็ จัดส่งลูกค้านะครับทางไปรษณีย์ เก็บเงินปลายทางครับเพราะว่า บ้านลูกค้าอยู่ไกลนะครับทางร้านนี่อยู่ อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับ ลูกค้าผู้นี้โทรมาสามสายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องอยู่เด้อของสีเขียวเด้อของยังแม่โลกเย็นกับของ
เอายังไง เอาไปเลย น้ำมันตอนนี้ก็ลิตรหนึ่งก็สามสิบสองกว่านะครับดีเซลครับ อย่างแพงครับ ถ้าแก๊สโซฮอล์ก็สี่สิบ สี่สิบสองนะครับ ลิตร ต่อลิตรครับแพงครับ อันแน่นแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงนะครับสตาร์ทเครื่องกันครับ ครับ เป็นเครื่องยนต์ direct นะครับนี่ ครับเขียนว่า direct นะครับ High Speed นะครับโอเค
เออเรื่องมาสตาร์ทสตาร์ทบ่ได้
เจ็บมือป่ะ ใช่ไหมมันสตาร์ทครับ
มีแผลอยู่
บ้านเจ็บมือ
แผลเขาเมื่อคืนนี่พี่ปาดปาด
นี่ปลา
อะโวคาโดเลย
บอก หาแนว
ลากนี่นี่ว่า
เก็บน้ำมันเครื่องเลย
ไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังส่งรูปเองนี่
สั้นแท้ เอายาวนี่หน่อย
แปดดอก ซอยสามารถเนาะ
นะนั่นแหละ ครับเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ เอ่อโตคูต้าร้อยห้าสิบห้าพัดนะครับ หรือว่า ดี ไอ พัดนะครับ โอเคครับ โอ้โหสตาร์ทติดง่ายครับ เดี๋ยวดูไฟหน้านะครับ โอเคไฟหน้านะครับ ไฟหน้าออกมาพร้อมกับไฟหรี่เลยนะครับ เปิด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 อีกรอบไหมครับ เอาเสียงเบาๆดิ เสียงเครื่องของค่อนข้างนิ่มนะครับ เอา เอาเอาเอาเบาๆหน่อย เดินเบิร์นเบาเบาๆหน่อย เบาอีก เบาอีก
บอกวันนี้ดับแล้ว
เอาอีกนิดนึงได้อยู่
จะดับนั่น
เอานิดนึง
ดับ
อีกหน่อย
จะดับมันจะดับมันจะดับ
เออปล่อยมันดับไปเลย โอเคครับถ้าเบามากก็จะดับไปเลยครับ นี่ จอดนะครับ อย่างแรงครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับผมนี่ เตรียมส่งลูกค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ อำเภอ อำเภอไหนเนาะอำเภอสังขบุรีครับ จังหวัด ชัยนาทนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เราสามารถ ส่งได้นะครับ ทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง หรือว่าถ้าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้เราก็ไปส่งให้ได้ถึง ถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม วันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ